ครับเครื่อง Spiral Mixer นะครับตัวนี้ สี่สิบห้า ลิตรนะครับตีแป้งได้ครั้งละ สิบห้า กิโลนะครับไม่รวมส่วนผสมอื่นนะครับผมเรามาเรียนรู้การทำงานของเครื่องกันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นการทำงานสองระบบนะครับผมระบบ manual กับระบบ auto โดยการขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานจะทำให้เวลาทำงานเสียงจะเงียบนะครับผมไม่มีเสียงพวก ลูกปืนอะไรรบกวนนะครับผมเพราะว่าพวกโซ่พวกอะไรเพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อนด้วยสายพาน นะครับผมครับเรามาเริ่มการทำงานกันได้เลยนะครับ speed ที่หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ manual นะครับ speed ที่หนึ่งก็คือ speed ช้านะครับเราเริ่มการทำงานได้เลยระบบ manual ครับดู speed ที่สองครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานของระบบ manual นะครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้การทำงานของระบบ automatic กันนะครับ ครับการทำงานของ automatic ครับ ครับกดมาที่รูป auto นะครับจะมีไฟแดงๆขึ้นนะครับผม นะครับจะมีไฟแดงๆแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้เลยตั้งไปสักประมาณสามสิบวิครับ speed หนึ่ง ครับ speed สองสัก ห้าสิบวิสักนาทีหนึ่งก็ได้ครับ โอเคครับแล้วก็เวลากดเริ่มทำงานนะครับเราก็กดที่รูปตัวเต่าเลยนะครับกดได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานของ ระบบ automatic นะครับผมอัตโนมัตินั่นเองก็คือเราสามารถตั้งเวลา speed หนึ่ง ลูกค้าต้องการกี่นาทีก็ตั้งตามที่ product ของลูกค้านะครับ แล้ว speed สองลูกค้าตีกี่นาทีก็ตั้งตามที่สูตรของลูกค้าได้เลย ครับตัวนี้ใช้งานง่ายครับแล้วก็ในเรื่องของความเสถียรนะครับเสียงนี่จะเงียบมากเลยนะครับผม เสียงนี่จะค่อนข้างที่จะเงียบมากเลย ตัวนี้จะเป็นการทำงานของ speed สองแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะตีแน่นดีนะครับ smooth มากเลยครับ เสียงเงียบ ตัวนี้จะรับประกันสินค้านะครับ ให้ลูกค้า สิบสอง เดือนนะครับ พร้อม ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับ สมมุติจัดส่งต่างจังหวัดเราก็มีบริการแพ็คจัดส่งทางขนส่ง ให้ด้วยนะครับ โดยการเราจะมีการ test ทำประวัติให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ทำคลิปวิดีโอการใช้งานก่อนจัดส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นประวัติให้ลูกค้า รุ่น สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ตีแป้งประมาณ สิบห้า กิโล ไม่รวมส่วนผสมอื่น นะครับผม